โอเคครับ สวัสดีครับหมอตู่-จักรรินทร์นะครับ อันนี้ให้ดูเคสแก ตัดนมเนาะตัดไปที่ประมาณเดือนละเนาะครับ อันนี้ก็คนที่ถือว่าทรงหน้าอกเขาดีนะครับนะทรงหน้าอกดี นะครับ แทบจะเหมือนกันทุกคนเลยคือหลังตัดแรกๆจะมีกล้ามแค่นี้ นะกล้ามอยู่แค่นี้ตรงนี้เป็นที่โครงหมดเลยนะ พวกนั้น ทกทานแมนโดยมากเราใช้แค่ฟังก์ชันแค่นี้ตรงนี้จะไม่ค่อยฟังก์ชันแต่เดี๋ยวไปเล่นปุ๊บเนี่ยขึ้นนะครับขึ้นเป็นแนวหมดไอ้ที่เป็นกล้ามนี่ไม่ใช่กล้ามนะนี่คือแนวเป็นรอยซี่โครงที่มันคล้ายกล้าม คล้ายกล้ามเดียวนะครับนี่ตัดแล้วก็เข้าทรงดี
คือทรงซี่โครงมาดีใช่ไหม
ใช่ซี่โครงก็ทรงดีปกติหน้าอกทรงดีก็เล่นกล้ามแล้วสวยนะขึ้นได้สวย
มีนิดเรนอยู่ตรงไหนคะหมอ
นี่รอยนี้นี่เห็นไหมนิดเดียว ไม่กลัวครับพวกนี้ไม่มีน้ำเหลืองข้างเรียบสนิท
คือเป๊ะได้หมดใช่ไหม โอเคค่ะหมอฝากอะไรไหมคะ พบกับหมอตู่ที่ไหน
ก็มา สนใจมาปรึกษาได้ชั้น 4
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ